โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับอยู่ผมซีเคทนะครับทุกคนก็อยู่กับเกม LINE Rangers เช่นเคยครับผมตอนนี้ก็มาอยู่กับ ID หลักนะครับตอนนี้ ID หลักก็จะมาทำการ บอกลา collabo นี้นะครับผมอยากได้ collabo นี้มากนะครับแต่มันก็ต้องทำใจนะเพราะผมเปิด สุดทุกอย่างละใช้ทั้งเพชรใช้ทั้ง ruby เพชรกับ ruby มันต่างกันตรงไหนวะเพชรกับตั๋วแม่ง ไม่ออกผมบอกเลยรอบนี้ผมน่าใช้200ตั๋วได้เพชรประมาณ900 FRIEREN ก็ต้องจากเราไปนะครับเรื่อง collabo นี้ได้มาตัวดึงนะครับได้ ไอ้ทรงแสกกลางซาร์ ตัวเดียวนะครับอ๋อมีอีกตัวหนึ่งครับทุกคน ID ลองนะมี FRIEREN แล้วก็มีตัวแจกฟรีนะครับตัวมัน อาร่าผมใช้อยู่นะฮะทุกคนเอาเป็นใต้แบบ เกียร์คริสต์มาสยกเซต ทีมผมตอนนี้ก็ประมาณนี้ครับทุกคนถ้าเราแบบมีครบรอบ10 ปีนะครับทุกคนผมอยากจะได้เป็นดาววิชี่นะเพราะผมมีแบบ reset skill ไงแบบก๊อปยับเพราะผม ID นี้นะครับผมลืมรีวิวเลยตั้งแต่ EP แรกเลยนะครับที่ลืมรีวิวฮะ มาดูเกียร์ทั้งหมดที่ผมมีดีกว่า ID นี้ผมมีโดรนอยู่3ชิ้นนะครับช่องกลางไม่มีเลยมีแค่รองเท้าแจกฟรีช่องท้ายมีอัปเกรดธาตุเป็นหมวกของเมกุมินแล้วก็นาฬิกา8ดาวนะครับผมใส่ให้ บอสบาววิญญาณอยู่นะครับทุกคน ตอนนี้บาววิญญาณผมบวกอยู่ที่14นะครับก็ใส่เกียร์ประมาณนี้ ใส่เป็นคิดด้วยนะฮะ ไอตัวนี้ใส่เกียร์คิดมั่นเลยแล้วก็ใส่เป็นรองเท้าอันนี้ก็คิดมั่นใส่เป็นรองเท้าเหมือนกันอควาใส่เป็นโดนแล้วก็บวกรองเท้าเกียร์ฟรีโอ้โหเลือด550กว่าล้าน ถ้าผมบวกศักยภาพให้มันจะเลือดเด้งไหม โคโบนี้ผมก็คงต้องทำใจนะครับเดี๋ยวมาดูรอดูเดินหน้ากันดีกว่าทุกคน ว่ามันจะมีตัวแจกฟรีหรือเปล่าเหมือนมิกุใช่ไหมจะแจกฟรีป่ะถ้าตัวมันเก่งผมก็อาจจะปั้นแม็กมาใช้นะครับทุกคน แล้วผมพาไปดูแบบความเกลือของไอดีนี้ครับทุกคนผมเล่นมานานมากนะไอดีนี้ เลือดเพิ่มมันติดนึง ได้เพิ่มมาล้านหนึ่งได้ปะเมื่อกี้ ผมรับของหมดอย่างตอนนี้พาร์ทใครเก็บไม่ทันตอนนี้จะแย่นะครับเราต้องรีบเก็บให้ทันตอนนี้ ผมพาไปดูกบผมหน่อย กบผมมีอยู่32ตัวถ้าผมแบบสุ่มได้ตัวรอบนี้นะผมแม่งปั้นแม็กเลยอยากได้เฟรุนไง ส่วนหอคอยผมไปต่อไม่ได้นะครับด่าน70ผมก็พยายามไปเล่นด่านล่างๆนะครับเพื่อไปเอาแบบเอา quest ของไล่กบนะฮะ อ่ะไอ้สายว่องไวผมมีไม่พอนะครับมันก็เลยยังไม่ผ่านก็สายพลังทีผมเยอะมันก็เลยผ่านนะครับ โอเค ปึ๊บ โอ้ยแม่งเอ้ยผมอยากได้ตัวรอบนี้ เราดูตัวผมนะครับในครั้งที่มันพอใช้ได้อยู่ มันมีบางตัวนะครับ บางไวเกอร์ผมอัพเกรดธาตุมันเอามาใช้ เท่ๆแต่แม่งไร้ประโยชน์มากผมเอาลงทีมละ ไม่มีครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกบนะครับหาส่วนใหญ่ก็ผมหาจากห้องทดลอง รับเรียวหนานะครับ ทุกคน ผมขออัพเกรดห้องนี้ไว้ก่อนเผื่อแบบแลกกบปุ๊บแม่งได้สองครั้ง ผมว่าผมครั้งเดียวได้กบ8ดาวชัวร์ ปึ๊บอุ้ยคุ้มนะ ได้ช่องกลางต้อง3,700ตอนนี้ช่องกลางผมมี60,000เลยนะ ไอ้ชิ้นนี้ผมไม่ใช้เหรอ เมื่อกี้ผมจะมาสลับค่าอุปกรณ์ที่ไหนวะ เอาควาใส่เป็นเลือดดีละ โอเคผมสลับของนาฬิกาเป็นเทน อยากได้เป็น รถแร่ เคลื่อนที่ เพื่ออะไรครับพี่ ผมมีบัฟวิ่งเร็วเลยมันก็แบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็อยากได้เป็น รถแร่อุ้ยเราอีก2วันผมจะได้เป็นกบ hyper อีกหนึ่งตัว แต่ไอเหรียญนี่มันเหรียญปลุกตื่นไม่ทันนะครับทุกคน ก็ไม่เป็นไร ถ้าเหรียญปลุกตื่นไม่ทันก็ ทำใจ ก็คงต้อง อุ้ยผมไอดีนี้ไม่ได้วิ่งเหรอ ผมคงต้อง ผมคงไม่ต้องเอาเหรียญนี้หรอกมั้ง ไอเหรียญนี้ ผม ไม่ได้อยากทำขึ้น9ดาวสักตัวนะครับ เพราะถ้าทำขึ้น9ดาวตอนนี้ผมน่าจะแล่หนักทีมมากเลยครับทุกคน อุ้ยผมลืมตีอันนี้ ผมไม่เคยช่วยเพื่อนตีเลยไปแล้ว ทีมยังไม่จัดด้วยซ้ำครับพี่ๆ เราไม่ต้องจัดธาตุไฟอะไรทั้งนั้นครับ ทีมเรามีแค่ไหนเอาแค่นั้นไป อุ้ยเราไม่มีกูมินนี่ว่าจัดอยู่ หรือว่าขอบเครื่อง ทีมผมตอนนี้ก็แบบมีตัวใช้ได้อยู่มัน10ตัวได้ แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นตัวฟรีจากตัวเกมนะครับ มีตัวหลักจริงๆก็มีแค่5ตัวเองครับทุกคน ก็ใครอยาก แจ้งได้ดีนี้ผมก็แอดมาได้นะครับ แล้วผมเปิดดูนะ เพื่อนวันๆว่าผมจะตีได้กี่เปอร์เซ็นต์วะเลย ตอนนี้เหมือนหลายโรงเรียนนะครับใกล้จะปิดเทอมกันแล้วนะฮะทุกคน ผมก็ ใกล้ปิดแล้วเหมือนกัน ผมปิดวันที่14นะครับ แต่ผมอยู่มหาลัยนะ ก็อาจจะโดนเรียกตัวกิจกรรมแม่งทีมผมตามหมดแล้ว น่าจะจบไปแบบ รวดเร็วอะ ตีไปเลยเพื่อน จบละ อุ้ยเบาไฟใครไม่รู้ถึกมาก ผมไม่อยากตีเพราะอย่างนี้นะครับ เพราะผมตีกี่เปอร์เซ็นต์ไหม อุ้ยผมตีไปโคตรรุนแรง ใครที่อยากแบบ หากบเยอะๆนะครับ ก็เน้นให้หาคิวใหญ่ๆหน่อย มันก็จะได้แร่เยอะ อ่ะไอดีผมประมาณนี้ครับ ทุกคน 506F8512 นะครับ ทุกคน อ่ะแล้วผมพาไปดูกิวหน่อย กิวผมอยู่ทองนะครับ ใครที่อยากให้ผมแบบไปเข้ากิวอยู่ด้วยนะครับ ก็ มาคอมเมนต์ผมได้ ผมอยากเข้ากิวนะครับ ขอแบบอันดับ700ขึ้นแล้วกันนะครับ ทุกคน ผมอยากแบบจะได้แร่ม่วงเยอะๆนะครับ ทุกคน ก็มาเอาผมไปอยู่ด้วยนะครับ ผมขอ2 ID เลย เพราะผมแม่งไก่มากเลยเพื่อน อันนี้ยังไม่ได้ครับ เป็นของรอบตี guild war นะครับ ทุกคน รอบที่แล้วผมรับไปแล้ว ตรงนี้ได้รองเท้ามาหนึ่งคู่แล้วแบบเอาไปใส่ใครวะ ผมเอามาใส่ให้ตัวรถเข็น ตัวนี้ผมใช้โคตรดีรู้สึกแบบทีมยกระดับมาแล้วเราไปตี PVP กันดีกว่า วันนี้ถ้าผมพูดคิดขัดคิดตัดติดขัดนิดหน่อยนะครับ ทุกคนก็อย่าว่ากันเลย เพราะผม เป็นโคนัน แม่งไม่เกี่ยวอะไรนะเว้ยเพื่อนๆทีมไหนที่ผมจะสู้ได้อย่างนั้นเหรอไม่มี ไม่น่าจะสู้ได้สักทีมนะครับ ทุกคนตอนนี้ผมดันแบบ ทีมผมแม่งมาอยู่ตรงแบบลีกตึงๆอะครับลีกทองก็ตึงนะตอนนี้แม่งทองทั้งทีมแม็กด้วยนะ ไอทีมนี้ผมมันน่าสู้อยู่นะครับ แต่มันมีตัวบินไงเขาอะ ก็น่าจะเคาะป้อมผม3ทีระเบิดตูมโอ้ทีมนี้ยังสวยอะผมบอกเลย ทีมนี้ก็สวยแม่งไม่มีแต่คนทีมสวยๆแล้วทีมผมแม่งดูไก่ไปเลย ก็คลิปนี้น่าจะจบด้วยการรีนะครับพอผมรียังไงก็น่าจะหมดเวลาก่อน อุ้ยทีมนี้เขาตัดสินใจปั้นเป็นแชมเปญแม็กว่ะเฮ้ย มาลองหน่อยดีกว่ามาวัดกันครับว่าตัวบินเขากับป้อมผมใครจะไปก่อนกัน ไปเว้ยไอดีนี้น่าจะสร้างมานานนะครับไอดีเขาน่าตั้งแต่รอบชุลีนะครับเมื่อกี้มันมีที่คาดผมชุลีอยู่ ไปครับผม เอาตัวฟรีมาใช้นะครับแร่มันน้อยดิเราก็ใส่กระดิ่งให้มันถ้าใครมีคิดนะครับทุกคนใครไม่มีคิดก็ใส่เป็นเข็มขัดรถแร่รองเท้ารถแร่นะครับทุกคนถ้าใส่เป็นรองเท้าก็ใส่เป็นไอ้นี่นะ เป็นกระเป๋าช่องท้ายส่วนถ้าใส่เป็นเข็มขัดก็หาช่องกลางที่มีหลบแล้วกันนะครับทุกคนก็พลิกแพลงเอาแล้วกันนะครับ แต่ช่องกลางที่มีหลบมันไม่มีเกียร์ฟรีนะที่มีหลบอ่ะส่วนใหญ่จะเป็นต้านก็เป็นโล่ที่เพิ่มเลือดฮะมันเป็นต้าน skill นะ โอเคครับพัดก่อน เพื่อนดูความเร็วของทีมผมนะวูดวูดวูดมันเป็นบาร์สวิน buff โคตรเร็ว อุ้ย buff แบบกระหน่ำ summer sale ไอ้เว้ย ผมย้ายความจริงตอนแรกผมเอาโดนใส่ให้อัศวินนะครับแต่ผมย้ายมาให้อควาอยากให้มันแบบใบโหดๆอุ้ยแชมเปญเขาเอาเรื่องอยู่นะ พี่อย่าบอกนะผมจบเขาไม่ลงอะเพื่อนๆเฮ้ยป้อมผมแตกก่อนไหมนะ แล้วตัวบินตัวนี้แม่งตีป้อมโคตรโกงผมเคยเห็นแบบ คนใช้ตัวบินตัวเนี้ยทุกคนแล้วแท้ง3ตัวแม่งดันขึ้นมาร์ทหนึ่งเว้ย ผมว่าผมแตกว่ะ <laughs> แม่งเอ้ย แม่งเฮ้ยแม่งเอาตัวฟรีไม่ลงนะไอ้คนนี่8ดาวครับที่มันแจกฟรีนะ ตอนนั้นใครทันก็น่าจะทำได้P100แล้วก็ล่าง9ดาว max นะ ถือว่าแบบโหดเลยนะแต่คนนี้แค่9ดาวธรรมดาแม่งยังถึกเลยใส่เกียร์อย่างนี้ยังถึกเลยนะ โอเควูทีมเขาก็สวยอยู่นะแต่น่าจะสร้างมานานมากแต่มี max แค่2ตัวเองนะ โอเคครับผมใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับอย่าลืมรักในไม่ใช่ละนั่นกอบเข้ามาบ๊ายบายครับผม